สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 วีคที่ 10 จากเกม PES2021 ให้ไอเตะกันนะครับ พากย์เสียงอีสานโดยป๋าเหน่งซัดเต็มคอครับผม เมื่อนี้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดต้อนรับการมาเยือนของเทพีสีดำบอร์นมัธ นัดนี้แข่งจริงวันที่ 2 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มครึ่ง รับชมได้ทางโมโนแม็กนะครับ เขาบริจายด้วยครับ บอกซื้อ ก่อนสิไปรับชมเอื้อมนิ้วน้อยๆกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็น อย่างสร้างสรรค์นะครับสำหรับแฟนบอลทั้งสองทีม ขอบคุณครับ ทางเจ้าบ้านแมนซิตี้แข่ง9นัดมี 16 แต้มรั้งอันดับที่5ของตารางนัดล่าสุดบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา 1-0 ครับผม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธแข่ง9นัดมี 18 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของตาราง นัดล่าสุดเปิดบ้านตบฟอเรสต์ไป 2-0 ครับผม เอาละครับ เวลาที่ท่านลอยคอล่อคอยมาถึงแล้วครับ ขอเชิญรับชมความมันณบัดนาว เอาละครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อนครับ ในชุดสีฟ้าครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ บอร์นมัธชุดสีแดงดำ บุกจากขวามาซ้ายครับผม บอลอยู่ที่ดอกูครับผม ดอกูเลี้ยงเลาะเข้ามาส่งให้ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนเข้าไปให้แบโนซินวาส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ขึ้นซินวา ซินวาล็อกอยู่ลูกนี้โดนส้นในสกอตแต่กรรมการ ให้เล่นต่อครับ กูปีส่งให้สกอตไปที่อดัม อดัมส่งไปที่ให้กูปี กูปีเปิดยาวเสียให้ไข่เวิร์ดโอ้โหบอลถึงครับตรงนี้ ตัดขึ้นมาเลยครับ แมนซิตี้ส่งให้ขึ้นในโฟเดนไปให้ฮาแลนด์เข้ากลางไปให้ โอ้โหซาวิโยสิตัดไปให้มูครับแต่ว่าโดนดักไปได้ครับ ทาวิเนียขึ้นมาสกอตครับอเล็กสกอตส่งไปเซนิซี่ส่งมาให้ ทูแฟร์ครับ ขึ้นมาสกอตไปทูแฟร์ครับ ทูแฟร์ยังล็อกอยู่ ยังลากอยู่ขึ้นไปให้เซนิซี่ ส่งไปทูแฟร์ขึ้นไปให้อดัม ตัดไปเลยอดัมตักไปสิให้เจมิเนตแต่ไปติดดอกูครับ โอ้โหดอกูลูกนี้เอาบอลลงยังงามเลยขึ้นไปให้โอไลลี่โอไลลี่โอ้โห ปันนิ้วก้อยครับ บอลถึง5แลน ไปบอลอยู่ครับเจมิเนตครับ ขึ้นไปให้ ค่ายเวิร์ด ไปสกอตครับสกอตตากไป ทาวเนียมงเซตที่ให้เจมิเนตครับ ดอกกูวิแลนเข้ามาเอาบอลไปได้ บอลที่เป็นของดอกกูอยู่ครับ ลูเบนดีอาร์ตโอ้โหทรงพลาดครับกูปีได้บอลลูกนี้แหมดีอาร์ตยังแก่โตไปได้แต่ก็ ไปชนครับลูกนี้ ค่ายเวิร์ดบอลรีบครับ ค่ายเวิร์ดซิเตฟฟรีคิกครับลูกนี้ โอ้โห ลูเบนดีอาร์ตเข่าแห้งครับ เอาครับทาเวเนียสิเตฟฟรีคิกแล้วเนี่ยลูกนี้ ทาเวเนีย ยิงลูกนี้โอ้โหตอนนั้นว่าปัดออกไปได้ครับออกข้างครับ โอ้บอลสมัตที่เตะมุมครับผมเกือบไปแล้วครับ ไอ้บอลแมนทุ่มครับขออภัยทาวิเนียเปิดยาวขึ้นมายังติดอยู่ ขึ้นไปให้เจมิเนตขึ้นมาให้ ทาวิเนีย เจมิเนตออกมาเลยให้ทูแฟ ขึ้นไปสกอต ไปให้ไข่เวิร์ดออกไปอดัมเลี่ยงติดดอกูลูกนี้โตกราฟเร็วไอ้ฮาแลนด์ขึ้นไปดอกูลูกนี้ดอกูลากไอ้โอ้โหอดัม ส่งทะลุซองให้ฮาแลนด์ลูกนี้มัดโอ้โหดวลกันแต่ว่าประตูได้ก่อนครับสไลด์ออกไปเลยครับโอ้โห บอลมาถึงอดัมครับอดัมออกไปให้โรสลาฟ เยวิทครับ ส่งไปสกอต เขาไปออกไปให้อดัมตากสิให้เจมิเนตแต่ว่าดอกกูก็มาตัดได้อีก สไลด์ไปยังไม่ออกครับ นาธานเอเก้ส่งไปดีอาร์ตครับ ดีอาร์ตตากลูกดีสิให้ดอกูมงกลับไปเลยครับ มาถึงเอเก้นาธานเอเก้เปิดไปให้ฮาแลนด์เอาบอลลงให้โฟเดนส่งไปให้ไลเดอร์โดนกระแทกด้วยสกอตครับ โอ้ฮาแลนด์จีเลนเร็วบอเลนครับโอ้โห นี่ครับไลเดอร์เอาเสือใส่ในกางเกง เอาเสือใส่ในกางเกงครับ <laughs> โอ้ย เอาโฟเดนสิเตะฟรีคิกครับลูกนี้ สีทรงเลยสิเตะโฟเดนปั่นลูกนี้โอ้โห ขาดซอยไว้ครับเกือบไปแล้วครับ โอ้โห เปโตวิชปั่นมาถึงแล้วเมื่อกี้นี่ ซินว่าส่งไปโฟเดน ขึ้นให้โอไลลี่ฝากเข่ากลางไม่ฮาเลยนะฮะแอนพิกยิงลูกนี้ติดเปโตวิชครับเมื่อเปโตวิชตะปบไปได้ครับ เขาซ่อง ส่งไปเส้น ดิซี่ครับสกอต ทูแฟครึ่งบอลกลับไปให้อดัม อดัมเข้ามาให้เซมินโยเซมินโยเข้าไปให้ไคเวิร์ดขึ้นมาให้ไคเวิร์ดอีกเทือไปให้เซมินโยเซมินโยตักไปเทกูปีโอ้โหลูกนี้โดนมงสกัดไปเขาทางซินว่าออกไปโอไลลี่ไปถึงดอกู ขึ้นให้โอไลลี่ขึ้นมาเอเกครับบอลลี่บอลลอนครับ ทางด้านของแมนซิตี้เปิดไปลูกนี้ไปถึงฮาแลนด์มงโคครับ บอลไปเขาทางมิโรสลาฟเยวิทครับส่งให้มูเลยสกอต เซนิซี่ครับไปทูแฟร์ครับ ไปอดัมเปิดไปให้เจมิเนตโดนมงสกัดในดอกกูเขาทางไคเวิร์ดทะลุซองไปให้ ทาเวเนียลอกเอา ลอดดากเอเก้ครับแต่ยังดอกกูยังมันล่องไม่ได้ครับคืนให้ดีอาร์ตนะครับแม่แหมเมื่อกี้นี่เอเก้ เกือบเสียทาครับ ลอดดากเลยครับ เหม็นฉี่เลยตอนที่นี่ โอ้เซวิโยเข่ากลางให้ไรเดอร์ไปให้ โอ้โหขึ้นหลังมันหักหลังครับโฟเดน นู่นนี่ปล่อยให้เอเก้เอเก้เปิดไปให้ฮาแลนด์จักรยานอากาศโมมีอหยังครับ อากาศวืดครับลูกนี้ ทุ่มเร็วมาให้เจมิเนียนเลย ไปเขาทางอดัมคืนให้สกอตอเล็กสกอตคืนให้ไทเลอร์อดัม ไทเลอร์อดัมเปิดไปซีให้ ทูแฟร์แต่ว่าโดนสกัดไปเซวินโยมาล็อกเอาบอลแต่สกอตเล่นแห้งครับ ลูกนี้เซวินโยบอกโหเจ็บขาเลยเดินกระเพกเลย สิได้เปลี่ยนตัวบอกว่าเนี่ย โอ้โหดูเอาไล่สกิดนิดเดียว จานบ่ผิดหยังจาน โอ้โหจานเป่ามั่วเป่าซั่วเฮ้ย ครับกรรมการเป่าสิให้ไล่เดินเตะครับ ไล่เดินเตะยาวมาเลย2 นาที10 บนเวลาไปถึง5แลน มุงไม่ฟิลโฟเดนได้ครับฟิลโฟเดนล็อกอยู่ ล็อกโอ้โหบังบอลขึ้นพิษไทยกูปี โอ้โหฟิลโฟเดนยังมาญาติไปได้แต่ก็ทรงพิษครับ กรรมการเป่าเบิดเวลาครึ่งแรกตรงนี้เลยครับ แมนซิตี้เสมอกับบอร์นมัธอยู่0-0ครับผม โอ้โห มั่นครับต่างทีมต่างบุกครับต่างทีมต่างฟ้าวครับเล่นแห้งครับนั่นนี่ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ บอร์นมัธเคลียร์ก่อนครับ กูปีออกครับ ไผเข่าบุอ่านว่าท่านอดัมครับไทเลอร์อดัมไดบอล เปิดเจ้าขึ้นมาให้ ทาเวเนียบอลถึงครับโดนมงสกัดลงไปได้ครับแต่ยังได้ทุ่มอยู่ครับบอลมัด ทุ่มแบบทาเวเนียครับทาเวเนียโอ้โหดีดหลังเจมิเนตเปิดยาวขึ้นไป แต่ว่าบี้ไผ่มงครับมงทีมเอามาได้ครับ อ๋อเปลี่ยนเอวานิวสันลงมาแทนครับ เซมิโยครับส่งมา เอวานิวสันลงมาแทนกูปีนะครับขออภัยเมื่อกี้นี้อ่านบอท่าน ฟิลโฟเดน ไปให้ฮาแลนด์พีกลูกนี้ยิ่งไกลนะครับโอ้โห เกือบครับแม่ ประตูปัดออกไปได้ครับทางด้านเปโดวิชครับปัดออกไปได้ นี่ครับฟิลโฟเดนส่งไป ฮาแลนด์พีกลูกนี้ ตะบันด้วยซ้าย เปโตวิชปัดออกไปครับเกือบเสียบมุมครับ ไรเดอร์สิเตะมุมครับลูกนี้ ไรเดอร์มองอยู่สีส่งไงไผดีว่า ฮาแลนด์ก็บอกเข้าไปมงเนี่ย เปิดไปพี่โฟเดนโอ้โหสีควิดเอ้าฮาแลนด์จักสีดบอลเล่ครับบอลถือบอลครับ บอลมาเข้าทางไรเดอร์ครับไรเดอร์ล็อกอยู่โอ้โหลูกนี้โชว์พิว สีเปิดบอลเปิดสีเปิดบอลเปิดล็อกอยู่นั่นแหละโยนตาขึ้นมาฮาแลนด์โอ้โหชิงมง แต่ลูกนี้มันถากหัวออกไปครับแหมเกือบ ถ้าโดนหัวเต็มๆนี่คือสีได้รุ่นนะ โอ้โหเบิ้งครับไรเดอร์สเต็ปการลากเลื่อยการย้อนกลับการโยนโอ้ยมาคักเถอะว่าไรเดอร์วะ สื่อมาเล่นออบอลอบตเลยวะ เปโตวิชครับเล่นซันให้ มิโรสลาฟโอ้โหส่งให้อดัม มิโรสลาฟเยวิชครับ มิโรสลาฟเยวิชขึ้นไปให้ เซเนซี ไปสกอต ขึ้นมาเซเนซี เข้าไปให้เซวิโย เลื่อยมาเลื่อยสองขึ้นให้ ส่งไปให้ ทูแฟ เหตุจังไหนทูแฟลอกก่อนตรงนี้ทูแฟครึ่งบอลอยู่ ทูแฟส่งขึ้นให้ไคเวิร์ดกลับมาให้สกอต โยก ไปให้เซมิโยมาให้ไคเวิร์ดลูกนี้ยิงโอ้โหติดครับ นอนารุมารับสาบบายครับตรงนี้ เควียงแมงเลยไปไกลบ่ ติดอดัมมงมาให้ไคเวิร์ดขึ้น เซนิซี่ไปทูแฟไปสกอตขึ้นมาสกอต เล่นกับทูแฟครับฝากไป ทูแฟยังเลาะอยู่เข่ากลางไม่ไคเวิร์ดฝากไปให้อดัมเลี่ยงมาเข่ากลางมาให้ อีแวนเนลสัน ส่งมาให้ โอ้โหหลอกสิตักครับแม่ ตู้แฟนี่เหลือแดกดีๆครับ อีวานเนลสันครับ เอาละเปลี่ยนตัว แอดลี่ออกครับ แอดลี่เข่าค่ายเวิร์ดออกครับ โอ้โหค่ายเวิร์ดนี่ สุดยอดเลยแต่ก็โดนเปลี่ยนออกครับเอ็ดยังบ่ได้ครับทูแฟร์สิทุ่มครับ บอลมาทุ่มมาเซมิโยครับ เซมิโยลากตัดเข้ามาเลยครับเซมิโยตัวจีดครับ แอดลี่ขึ้นไปทูแฟร์ ทูแฟร์ ทูแฟร์โดนเซมิโยสไลด์ลูกนี้แม่ฟาวครับ แอดลี่เล่นไหวให้เซมิโยเลยครับ โอ้เซมิโยไปอาดัมครับอาดัมโอ้โหสีทะลุช่องให้มูแต่โดนสกัดไปครับ เตะทีมออกไปเลยครับซิตี้ บอลมาสิได้ทุ่มครับ บอลมาสิเอาประตูให้ได้เขาว่างั้น ไปให้อดัม อดัมมาให้แอดลี่แอดลี่ขึ้นไปให้ ออกครับตรงนี้ เลนซันครับ นานุมาให้ดีอาร์ต เป็นดีอาร์ตให้ ไรเดอร์ขึ้นมาให้นูเนสนูเนสออกข่างไปเซวินโยเซวินโยโดน ไรเดอร์ยังเอาบอลไปได้ครับ ซินวา ส่งมาให้โอไลลี่ โอไลลี่ล็อกลูกนี้โดนอดัมตัดไปได้ครับ ขึ้นมาอาดัมครับ อีวานเนลสันโอ้โหบอลได้บอลครับ ขึ้นให้นูเนสไปเลย ซินวานูเนส ไปให้ไรเดอร์เข่ากลางไว้โฟเดนโฟเดนล็อกอยู่ขึ้นนูเนส ฝากมาไรเดอร์ไรเดอร์ออกขางไปเลย เซวิโยเซวิโยโอ้โหขาล็อกอยู่ตัวนี้ นูเนสตากไปเซวิโย เอาบอลลงลูกนี้แหมโดนเซวิโยออกครับ เตะจากเขตประตูครับลูกนี้ เป็นตัวอีกแล้วครับแหมอดัมออกครับคริสตี้เข่าครับแหมอดัมนี่เมื่อยแล้ว เลยเปลี่ยนออกครับ เปโตวิชส่งมา มิโรซาฟ เยวิต คิตตี้ครับส่งให้ขึ้น เจมิเนตครับ เจมิเนตยังเลาะคางอยู่ บางบอลลูกนี้โอ้โหยังไปได้อยู่ครับ ส่งให้แอดลี่ แอดลี่ส่งมาคิตตี้ คิตตี้ออกโอ้โหสีส่งให้มู ติดครับ เข้าทางโอไลลี่ส่งให้ดีอาร์นะครับ ไปอยู่ซินว่าซินว่าเฉือนไปให้นูเนตเข่ากลางไปให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ออกไปเลยเซวินโย เซวินโยตากไปสิไฮไลเดอร์ลูกนี้โดน มิโรสลาฟเจ เตะออกไปครับแต่ยังเข่าทางนูเนต นูเนตมาที่ซินว่า โอ้โหเล่นวันทวนออกขางมาซินว่าหลอกแต่ก็โยนครับ โอ้โห <laughs> โยนมาที่เข่าเลยโอ้โห เปโตวิชต้องตบออกไปเลยครับ เกือบไปแล้วครับแหมบอลมา เหลืออีก7 นาทีสุดท้ายครับ ทัฟแฟร์ส่งขึ้นให้คริสตี้ครับ คริสตี้ส่งให้มิโลซาฟเยวิสครับผม เยวิสเฮ็ดจังไดส่งให้คริสตี้ไปเลยทาวเนีย โอ้โหลูกนี้มาให้เจมิเนตแต่เจมิเนตเมื่อยแล้วครับ แลนบอทัน เป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ครับโอไลลี่ทุ่มมาให้ดอกู โอไลลี่ โฟเดนครับออกไปให้ดอกู ดอกูให้จังไหนดอกูเข้ากลางไม่โฟเดนโฟเดนนูนออกไปเลยให้ดีอาร์ตครับขึ้นหลังไป ซินว่าเฉือนไปโหชอบลูกเฉือนเข้าอีหลีครับ นูเนสส่งไปเซวิโย เซวิโยล็อกอยู่ครับ โอ้เซวิโยนี่ซื้อคือจัง บอลบราซิลครับ แบร์นาโดซินวาส่งไปนูเนสนูเนสโอ้โหติด เอาละครับ โอ้โหอีแวนเนลสันโดนซอครับ โอ้โหใบเหลืองเลยครับ โอ้โหนูเนส ไปศอกครับ โอ้โห ลูกนี้เต็มนาเลยครับ นาจะไปต่อยมวยครับ ใบเหลืองครับนูเนส ทดเวลา2 นาทีครับยังเห็นยังกันบ่ได้เลยครับ คิตตี้ไปแอดลี่ไป อีวานเนลสันพีกซีไฮมูโอ้โห บอถึงครับ ส่งขึ้นแล้วดีอาร์ต เอาละครับกรรมการเป่านกหวีดเปิดเวลาครึ่งหลังครับ เสมอกัน0-0ครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับบอร์นมัธครับ เดี๋ยวไปเบิง มือจริงครับวันที่2นะครับ พฤศจิกายนเวลา5 ทุ่มครับว่าทั้งสองทีมนี้สิเป็นจังใดสิแพ้หรือสิชนะกันครับผม สำหรับวันนี้ว่าใจอย่างที่กับผมได้ว่าผิดไปหยาบคายฟังแล้วระคายหูนะครับรวมถึงอ่านซื้อนักเตะผิดนะครับกับผมขอกราบขอโทษแฟนบอลทั้งสองทีมนำเลยครับก่อนสิจากกันไปเอื้อมนิ้วน้อยๆมากดติดตามกดถึกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ